สวัสดีครับ ผมโป้ - ณัฐภัท วันนี้ผมมีนโยบายเข้าออกด่านคล่องค้าขายชายแดนคึกคัก เป็นหนึ่งในนโยบายท่องเที่ยวดีและเศรษฐกิจดีของทีมเราครับ สำหรับนโยบายนี้ผมจะผลักดันเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจชายแดน และเพิ่มความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยว ทั้งพี่น้องคนไทยและเพื่อนบ้าน จากมาเลเซียที่มาเที่ยวบ้านเราครับ แผนการจัดการสำหรับด่านตรวจคนเข้าเมืองให้รวดเร็วทันสมัยโดยใช้ เอ ไอ ในการช่วยเก็บข้อมูลไบโอเมตริก ซึ่งจะช่วยให้ผู้ข้ามแดนสะดวกมากขึ้นเพราะไม่ต้องลงจากรถเลย เสนอให้มีจุดพักรถและจุดขายของหลังจากผ่านด่านข้ามพรมแดนแห่งใหม่ที่กำลังจะเสร็จเร็วๆนี้ เสนอให้มีศูนย์การค้าปลอดภาษี แท็กฟรี สนับสนุนห้างสรรพสินค้าที่เอื้อเฟื้อพื้นที่สำหรับสินค้าท้องถิ่น แจกคูปองส่วนลดสำหรับการจับจ่ายใช้สอยของนักท่องเที่ยว Wallet ที่สามารถใช้ซื้อสินค้าและบริการได้ในราคาพิเศษ แคมเปญสะสมแต้มไว้ใช้ในการส่งเสริมการขายสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากร่วมสนุกครับ เรายังมีนโยบายที่น่าสนใจอีกมากมาย ขอให้ท่านติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โป้สงขลา ดอท คอม ครับ ขอบคุณครับ